ภัยรายวัน โดยสุคนธ์ชัยอารีย์ ตอนแค่ฝันไป เสียงตะโกนก้องแผ่นดินของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฏ์บอกให้รู้ชี้ให้เห็นพวกโจรในเครื่องแบบมันร่วมกันปล้นชาติปล้นแผ่นดินใช้บารมีและอำนาจที่ได้รับการแต่งตั้งจากอำนาจรัฐรับผิดชอบความปลอดภัยให้กับประชาชนก็กลายเป็นพวกโจรปล้นชาติคุณชูวิทย์มองเห็นตั้งแต่หัวจรดหางของทางราชการและการเมืองทั้งในและนอกสภาโจรทั้งนั้นนี่หว่าหัวหน้าโจรก็ไม่ใช่แค่หมูหมากาไก่ลูกท่านหลานในไส้สายเดียวกันทั้งนั้นคุณชูวิทย์เคยเรียกร้องให้ไล่พวกดูแลโจรออกไปหรือจัดการไล่ต้อนคนใกล้ตัวในวงสีกากียศนายพลถึงนายร้อยก็เป็นพวกตำรวจที่ไม่มีผลงานด้านใดที่พอจะเรียกให้รู้สึกรู้ได้ว่าเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไล่ออกปลดออกจับเข้าคุกยึดทรัพย์กลับคืนสู่แผ่นดินก็ไม่เห็นว่าท่านจะรู้สึกรู้สาไม่ร้อนไม่หนาวไม่รับผิดชอบใดๆทั้งๆที่คุณชูวิทย์ชี้ชัดให้เห็นจนจำนนต่อหลักฐานทุกด้านหน้าของพวกท่านก็เพิ่มความหนามากขึ้นคุณชูวิทย์ถึงกับหลุดปากออกมามันต้องปฏิรูปตั้งแต่นายกลงมาถึงจะแก้ปัญหาทั้งหมดได้ครับพูดกันแบบนักเลงสีเขียวก็ต้องบอกว่าถึงเวลาต้องปฏิวัติยึดอำนาจข้าพเจ้ารับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวแล้วในที่สุดรถถังก็ล้อมบ้านคุณชูวิทย์กมลวิศิษฏ์ถูกเชิญตัวไปไว้ในที่ปลอดภัยประชาชนฝันไปว่าคุณชูวิทย์กมลวิศิษฏ์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบแค่ความฝันหลังตกใจตื่นขึ้นมาข่าวนายกยุบสภาเลือกตั้งทั่วประเทศประกาศผลออกมาประชาชนชัยโยโห่ร้องกับผู้นำประเทศคนใหม่ในที่สุดท่านพลเอกจุดจุดจุดชนะพลเอกเพียงคะแนนเดียวในขั้นตอนเลือกนายกคนที่สามสิบคณะรัฐมนตรีร่วมรัฐบาลคือพรรคที่ได้ทุนจากจีนสีเทาตำรวจสีเทาทหารสีเทาพ่อค้ายาเสพติดบ่อนพนันออนไลน์หวยใต้ดินส่วนทีมที่ปรึกษาก็มากันครบข้าราชการสีเทาทั้งหลายคุมผลประโยชน์งบประมาณแผ่นดินทั้งหมดประชาชนก็อยู่ดีกินอิ่มนอนหลับไม่ตื่นกันทั้งแผ่นดินสำหรับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฏ์ได้รับคำเมตตาจากนายกลดโทษในข้อหาดูหมิ่นผู้นำประเทศทำลายความมั่นคงของชาติจากจำคุกตลอดชีวิตเหลือติดคุกยี่สิบปีทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับแค่ความฝันลมๆแล้งๆครับชัยอารีสืบจากข่าวรายงาน